อ่าสวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกค่ะมิน มินคือเก่งแท้มิน
โอ้
ขับรถไทยก็เป็น
รุ่นใหม่เนาะเฮ้ยคู่มือนี่เนาะ
อ้าวอาม่าละแม่อาม่าดูนี่นะ อ้าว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 มาละแม่มาละแม่มานี่อาม่าละแม่ มาละแม่ มาเลยไม่กลัว มินน้อย
เนี่ยเขากลับแล้วเนี่ยเขากลับแล้วเนี่ยนี่
มินน้อย มินน้อย โอ้ เก่งสวแต่มินน้อยนี่ ถอยหลังถอยหลังมินถอยถอย ถอย ถอย ถอยอีก ถอย ถอยแม่มิน ถอยไปนู่น ดูดูดู ดูมินน้อยขับรถ
ขึ้นมาจะขอมือนึงน่ะเมื่อ ขึ้นมาจะขอมือนึงกับพ่อล้อขึ้นมาน่ะ ขึ้นมาหลายมันสะบัด ต้านโพด เออไม่อยากให้ต้านมันหลายกะ ดันไปขึ้นไปมันลง อ่ะยาชี้ออกไม่ได้เลยทีนี้
ออกไม่ได้ออกไม่ได้จริงๆมินออกไม่ได้จริงๆ
พอยัง
จะขับรถไปไหน จะไปไหน
ฮะ เหนื่อยแล้วนี่ลุงเหนื่อยแล้วนี่
ลุงยังไม่กินข้าวเลย ไปพาลุงไปกินข้าวเร็ว ไป เร็วพี่น้อย
ไอ้เจ้า คุณกาวตรงไหนออกมาล่างมาท่าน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 ดำ กระบะปูนกาวนะเอามาล่างผมยังครับ เอากับกับกระบะที่ปูนกาวกับกาวมันกวนครับ
ออกกระดูกกระเดียว
นะ จะนั่งเหรอ ครับ ร้อนนะลูกปะไปอยู่ ห้องพัดลมปะ ป้าแตนอยู่ไหนแล้วป้าแตน ป้าแตนอยู่ในห้องแล้วมันเย็นๆนะป้าไปดูป้าแตนปะ ไป เดี๋ยวไม่สบายนะเบาๆลุงว่า
ป้าแตนไปตัดไปป้าแตนไปตัดคลิปอยู่
เดี๋ยวหนูไม่สบายนะเนี่ยร้อนหนาวเลยปะ
โอ้
ไปเดี๋ยวลงเก็บ เดี๋ยวลุงจะลงเก็บ ว้าเดี๋ยวลุงจะลงเก็บ
<laughs> มันเอ็ดนะ
มันร้อนนี่เดี๋ยวลงเก็บไหนนะ เอาไปเก็บไหนรถอ่ะ
มืด ง่ายเนาะกาแฟดีดบ่มืด
โอ้ย
กาแฟดีดบ่เมื่อกี้นี่
กาแฟดีจังไหนยังบ่ได้บกอยู่
บ่ คือว่าเฮ็ดแห้งคือรู้คือเอ็ดเอ็ดให้มันฟงกระจายแท้เมื่อกี้นี่กาแฟดีดบ่
โอ้ยยังบ่ได้บกอยู่ โอ้ยก็เห็นเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะ
ว่า
โดนอีกงานหนึงก็เลยห่าว
<laughs> ห่าวบ่นึกว่ากาแฟดีด
โอ้ยยากันฝนแบบ ลายลำพายไปเลย มันมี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 ไอ้สติกเกอร์แปะผู้อ่านหาแล้วไปสี ก็ดื้อนะครับ เออ กูถึงไม่แก่กูไม่ เปลืองน้ำมัน
บ่ได้ยินดอก เว้าก็บ่ได้ยินดอกเว้าโลด
มันจะมันเปลืองน้ำมันหมดเลย
แต่มันอยู่ในคลิปหมดแล้ว
เปล่าลงมา บอกแล้ว ไม่เชื่อฟังเหรอ
เออ
อยาเด้ออยาเด้อ
<laughs>
เจ้านะอยาเด้ออย่าลงเด้อ
แต่ยาวขวาหลานหลานเว้าใส่หน้าบ่าวเนาะ ย่าไม่ได้พูด อะไรมิน
จอมอยู่เด้
เพลอ
แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยัง
โอ้ นอต เอาไปเฮ้อเพ้อน่ะบัดนี้ให้ใคร ให้ใครเป็นช่างอยู่นั่นน่ะใคร ให้ใครให้ลุงโก
โอ้ มืดใช่ไหมเนี่ย มืดแล้วโอ้โหอะไรหล่นนะลูก อะไรหล่น ใครทำหล่นน่ะ ฮะ มันหล่นมาจากไหนหล่นจากกระเป๋าเกงหรือเปล่า ใช่ไหม
ของใหม่ก็มี
อืม อันไหนอันไหนอันใหม่สุดเอาให้ลุงดูดิ อันไหนอันใหม่อันไหนอันใหม่เอาเอาให้เอาให้ลุงพลดูดิอันไหนอันใหม่ หนูเลือกอันอันนึงดิอันไหนอันใหม่อ่ะหนูว่าอันไหนอันใหม่ อันไหนใหม่ที่สุด
อย่าเอาไปให้มินมินไม่ต้องเอานะมันจะลายทั้งกระตัวนะเหมือนนี่นะ
ทาทาลิปสติกเลย
โอ้ย
ทาปากเลยทาปาก ทาปากเลยปากแดงๆอ่ะเอาปากสีน้ำเงินเลย
อ่าอันนี้อันไม่ได้อันนี้ลุงโกไว้ทำงานอย่าอย่าไปเขียนเล่นไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ลูกไม่ได้
เอาไว้เขียนเล่นมีอีกอันหนึ่งอย่าเอาอันนี้ไปเล่น
ไม่ได้ลูกไม่ได้เอาเอาให้ทำงาน
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ลุงโกไว้ทำงานค่ะ ของหนูก็มีของหนูมีอยู่ไปเอาของหนูมาไป
มันเปื้อนมือ สีมันเปื้อนมือ
อันนี้มันติดมือแล้วมันกัดมือนะเจ็บนะ
ไว้ทำงานอันนี้ไว้ทำงาน เอาไว้ทำงานตรงนี้ดิ ไม่ได้เด้มันมาเมนสีนั่นนี่ลูก
เมน หันมาหน่อย
อันเล็บดูหนูพี่เฟิร์นมีอะไรนะ ไม่เปลี่ยน
ไม่ได้
อะไร
อืม
เขาทำอะไรครับ
อ่อนอ่อนมือ
ไม่ได้อันนี้เอาไว้ขีดเอาไว้ขีดนี่
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
เอาไว้ขีด เอาไว้ขีดมันไม่ใช่ระบายสี
ได้ยินหรือยัง
ไม้ตัวไหนแกะเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ ไอ้ขี้มูกไหลแล้วไหนนะ
<laughs> เป็นวัดแล้วได้นะ
ไหล ว่ามูกไหลแล้ว
มามามาไปกินยาปะ
กินข้าวไปนั่งกินยาพักผ่อนไป
กินยาปะกินยาปะไปกินยากับชีปะ
ยาหวานไปยาหวานเท่าไหร่หมดไป
ไปกินยานะลูกเนาะ ไปไปกินยายาหวัดยาหวัดกินข้าวแล้วกินยา
น้ำ
ไปไปกิน
นี่ไปไหม
ไปพี่พี่พี่น้ำอยู่พี่ไป
อยู่นี่
หยุดน้ำแดงให้ให้หนูหน่อยไป
นั่นไงรอ
ไปไปกับไปแอนแล้วมา
ปูนใส่รถ
ไปกินยาก่อนน้ำมูกไหลแล้วพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนไม่ได้ ไปเดิน น้ำแดงใส่ๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้นะคะสวัสดี